เศร้าเข้าใจไหมนี่
ครับ
พี่แนนดูเพื่อนผม
ดูอย่างนุกสิ ถ้าเวลาเศร้านะ
อุ้ย
อ่า
นุกจะชอบแต่งหน้าให้กับปายอย่างนี้แหละ
เนี่ย
อุ้ย
เห็นไหม
เออเขาชอบแต่งหน้าไงเขารักความสวยความงามใช่ไหมล่ะ
อุ้ย อุ้ยทำไมน่ารักจัง
เอ๊ะมือก็ได้
อ่ะ
เฮ้ย
นี่
มีจับมือกันด้วยเหรอ
อ่ะ
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะครับ
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
อะไร
ไม่ครับไม่ได้เป็นครับ
เฮ้ยทำไมแบบเวลาอยู่ใกล้ๆกันแล้วทำไม มันรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ ไม่รู้ว่าเหมือนแบบดอกไม้กำลังเบ่งบานอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือน
พี่แน
พี่ว่าคบกันเถอะ
ยังไงเนี่ย
นก็พูดไป
เคมีได้อะเนี่ยเคมีได้ลองจับมือกันสิ
มัน ไม่ได้หรอก
ลองจับมือกันก่อน
แค่จับมืออ่ะ
ลองจับมือกันก่อน
อ๋อ
พี่รู้สึกว่าพี่จะอารมณ์ดีแล้วแหละ
โอ้ย
โอ้ยใช่เลยอ่ะ
เออถ้าจับเหมือนไม่ค่อยอยากจับนะเนี่ย
<laughs> แต่ในใจอยากจับ
ไม่ใช่นะครับพี่แนนไม่ใช่นะครับ
เนี่ ยพี่รู้พี่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นไร
ไม่ตลกเฉยๆครับ
<laughs> อ๋อตลกเนี่ยคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะไปกินข้าวก่อน
เอ้า
แล้วสองคนนี้ก็จีบกันตามสบายเลยนะ
เอ้าจีบกันอะไรพี่แนนไม่
จีบกันอะไรพี่แนน
<laughs> ไปละไปละ
ใช่แล้ว
บ๊ายบายครับพี่
อะไร
เออคุยกันคุยกัน
แนน บ๊ายบาย